สวัสดีครับ ผมนายเตชินท์ ชารีพร รหัสนิสิต 66010316030 รายวิชาคอมโปร sec6 วันนี้จะมาอธิบายโค้ดแต่ละบรรทัดว่ามันคืออะไรครับ บรรทัดที่ 1 sharp include stdio คือชุดคำสั่งว่าสั่งให้มันทำอย่างไรทำงานอย่างไร บรรทัดที่ 2 include conio จะเชื่อมกับตัวด้านล่างคือ guess บรรทัดที่ 24 ซึ่งมีความหมายว่าใช้คำสั่งในการคำนวณครับ ส่วน int main คือการใช้คืนค่าจำนวนเต็มครับ บรรทัดที่ 8 char name 30 คือสร้างตัวแปร string สำหรับข้อความไม่เกิน ตัวเลขที่กำหนดคือ 30 ครับ int x คือสร้างตัวแปรสำหรับค่าตัวเลขจำนวนเต็ม คืออายุของเราครับ float height และ weight คือชุดข้อมูลแบบจำนวนจริงครับของความสูงแล้วก็น้ำหนักครับ บรรทัดที่ 12 printf enter name คือประโยคคำถามว่าเราชื่ออะไร บรรทัดที่ 13 scanf %s name %s คือให้กรอกข้อมูลเป็นตัวอักษร หรือเป็นตัวคำตอบของ printf ครับ คือลงชื่อของเราครับ เวลาเรารันครับ printf enter x คือให้คล้ายว่าเป็นประโยคคำถามว่าอายุเราเท่าไหร่ แล้วก็จะให้ตอบที่บรรทัดของ scanf %d and x คือ %d คือให้ตอบเป็นจำนวนตัวเลขจำนวนจริงครับ คือ 1 คือ infinity บรรทัดที่ 16 ครับ printf enter height คือประโยคถามว่าความสูงของเราเท่าไหร่ แล้วก็จะไปตอบใน scan f and height ครับ scan f %f %f คือให้กรอกข้อมูลแบบจุดทศนิยม อันนี้คือ height height คือความสูงครับ ถ้าความสูงเราประมาณ106 180.1เราค่อยใส่ครับ ถ้าเราแบบเป๊ะๆก็สมมติว่า 171เราก็ใส่เป็น 171 แล้วเวลารันออกมาก็จะมีจุดทศนิยมจุด00ให้ครับ บรรทัดที่ 18 printf enter weight คือคำถามว่าน้ำหนักเราหนักเท่าไหร่จะมาตอบในบรรทัดที่ scan f %f %f คือให้กรอกข้อมูลแบบจุดทศนิยม อันนี้คือน้ำหนัก ถ้าเราหนัก 56.52อะไรก็ว่าไปครับ แต่ถ้าเราจำไม่ได้ก็ 52 ต่อลงไปแล้วก็เวลารันออกมาก็จะมีทศนิยมจุด00ให้ครับ ส่วนบรรทัดที่ 20 printf ถ้า n เท่ากับ 20 ตัว เข้าบรรทัดที่ 21 printf my name is %s คือให้กรอกชื่อตัวเองครับว่าเราชื่ออะไรใส่เป็นภาษาอังกฤษครับ %s ก็คือให้ใส่เป็นตัวอักษรครับ บรรทัดที่ 22 print age %d age คืออายุของเราครับ %d นี่คือเป็นตัวเลขก็ใส่เป็นอายุของเราเป็นจำนวนเต็มครับ ส่วน print height %.2f weight %.2f คือ 2f ก็คือจะให้ใส่ทศนิยมอยู่ 2 คำตอบก็คือจะมีความสูงแล้วก็น้ำหนักครับ และสุดท้ายครับก็จะมารันครับ ถ้าเราเขียนโค้ดผิดบรรทัดไหนก็ มันก็จะบอกว่าผิดตรงบรรทัดไหนก็ให้มาแก้ไข ต่อไปเราก็จะมารันนะครับ ถ้าไม่ error ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับบรรทัดแรกก็จะเป็นชื่อของเราครับ ใส่เป็นภาษาอังกฤษครับ เตชิน แล้วกด enter ครับ แล้วต่อมาก็จะถามว่าอายุเราเท่าไหร่ก็ตอบว่าอายุ 19 ก็ enter ครับ ให้ถึงความสูงผมสูง 171 ครับ แล้วต่อมาก็เป็น weight คือน้ำหนักครับ ผมหนัก 62 ครับ แล้วก็กด enter ครับ นี่ครับเราผมไม่ใส่จุดทศนิยมตรงนี้ก็เป็นมันก็จะมีจุด00ให้ครับ เฉพาะเปอร์เซ็นต์ f เท่านั้นนะครับ ก็ขอจบการอธิบายรายวิชาคอมโปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ